ข้าพูดกับพ่ออย่างนี้ พ่อมาเตือน เพราะพ่อห่วง พ่อหวังดี แต่สิ่งที่พ่อได้รับ กลับดูถูก และเหยียดหยามพ่อ มึงไม่ใช่ไอ้ไวที่กูรู้จัก ไม่ใช่ไอ้ไวคนเดิม แม่ทัพเชียงใหม่ เอ้า ถ้ามึงคิดว่ามึงเก่ง มึงคิดว่ามึงมีฝีมือ ดาบฟ้าฟื้น ที่มึงไปปราบศึกเชียงใหม่ ก็ไม่จำเป็นต้องใช้ ไม่จำเป็นต้องติดตัวมึงต่อไป มึงสิ้นศรัทธาในตัวกู ดาบฟ้าฟื้นไม่ต้องมีก็ได้เอาคืนมา
อะไรครับคุณพ่อก็ คุณพ่อให้ลูกมาแล้ว ลูกจะคืนคุณพ่อทำไมล่ะครับ
กูบอกให้เอาดาบฟ้าฟื้น กูคืนมา
คุณพ่อ คุณพ่อทำตัวเป็นเด็กไปได้
ก็นั่นน่ะสิเจ้า
คุณพ่อให้ลูกมาแล้ว ลูกไม่คืนหรอกครับ
เอามา
ลูกไม่คืนหรอกครับ
มึงจะคืนหรือไม่คืน
ลูกไม่คืน
มึงไม่คืน
พ่อเล่นอะไรอยู่นะเจ้า
ไอ้ ไอ้ไอ้ไว้กูจะเอาเลือดหัวมึงออกฮะ
พ่อครับ
คุณพี่ใจเย็นก่อนนะ
เฮ้ยใจเย็น
คืนไหม
คะนะ
พ่อ
ไอ้ไว้
ไม่คืน
ไอ้ไอ้ไว้
คุณย่าคุณช่วยด้วยคุณย่า
ไอ้ นี่
ช่วยหลานด้วย
กูจะเอาเลือดหัวมึงออก
ใจเย็น
เกลียดแทนคุณหญิงเลยเจ้าค่ะ
เด็กเอ้ยมึงก็เนอะ กูก็แค่งีบงีไปแทนที่จะเป็นหูเป็นตาให้กูสักหน่อย แล้วป่านี้นะมันไปยังไงไปกันสองคนกับ
คุณย่าช่วยด้วยครับคุณย่า
ไว้
คุณย่า
ไอ้ไว้
คุณย่าช่วยด้วยครับคุณย่า
หนีแม่
อะไร
คุณแม่แม่หนี
อะไร
คุณย่าช่วยด้วยครับ
ก่อนครับ
อะไร
คุณแม่หนีก่อนผมจะ
คุณย่า คุณย่า
อะไร
ตี
อะไรอะไรไอ้แผนไอ้แผนไอ้แผนเดี๋ยวไปหยุดมึงหยุด
คุณแม่คุณแม่หลบไปคุณแม่หลบไป คุณแม่หลบไป ผมจะตีมันเอาเลือดหัวมันออก
เดี๋ยวแม่ เดี๋ยวก่อนไอ้แผน
นี่ คุณแม่หลบคุณแม่หลบ
ไอ้พวก ไอ้แผนไอ้ตันละเลวไอ้ตันดานแหม
หลบหลบ นี่ ไอ้ไอ้ไว้
คุณย่า
ไอ้ไอ้แผน
มึงยังไง
ไอ้เฮ้ยหยุด
คุณย่าช่วยด้วยช่วยหลานด้วย
คุณแม่
คุณย่า
ผมไม่เจอคุณแม่ตั้งตั้งนาน นี่แกเหลือฟันซี่เดียวแล้วเหรอ
เร็วแหม
เออ คุณแม่ครับ
เดี๋ยว ไอ้ไอ้ไวไอ้ไวไอ้แผนไอ้
คุณแม่หลบผมไป ขอโทษครับ
คุณย่าช่วยด้วยช่วยด้วยครับคุณย่า
ไอ้แหวนไอ้ไผ่ ไอ้แหวน ไอ้ไผ่เอ้ยเอากูโอกลับ
ไว
ไอ้ไว
ไว
ไอ้แผนหยุดหยุด
คุณย่า
นี่ไอ้สารเลวนี่หัวแม่นะเนี่ย
คุณย่าช่วยด้วย
ขอโทษแม่ขอโทษ
เดี๋ยว
คุณย่า คุณพ่อ
ทำไม เดี๋ยวก่อนให้ย่าหายใจ นี่มึงอยู่คนละจังหวัดกับกูไม่ใช่ไงแล้วมึงวิ่งไล่มาตั้งแต่ที่ไหน แล้วมึงคิดนะไอ้ที่ไปห้าวที่มึงโกรธใครไอ้แผนมึงใครคุยกับแม่นี่แม่ของเจ้า
นะ
นี่แม่แม่เป็นแม่ของเจ้า
ผมรู้
ค่อยๆพูดกับแม่แม่จะหายใจทะเงือกอยู่แล้ว
ว่าคุณไม่ได้เป็นแม่ผม
เออแล้วมึงทำไม
แต่ผมจะเอาเลือดหัวไวออก
อ่ะทำไมเรื่องอะไรอยู่ดีจะมาเอาเลือดหัวก้นออก
ก็ในเมื่อมันไม่มีความศรัทธาในตัวผม
นี่มันลูก ทำไม
มันว่าผม
ใคร
หาว่าไม่แน่จริง ช่วยคุณแผนออกจากคุกไม่ได้มันสิ้นศรัทธาผมแล้วคุณแม่
แหม มึงก็ใจเดียว
ก็พูดจริงๆเลยครับคุณย่า
เออก็มันจริง
ก็เรื่องจริงอ่ะ
ก็วันนั้นมันก็บอกมึงก็คนเล่าให้แม่ฟังว่ามันน่ะนะเป็นคนที่ทำมึงออกจากคุกเอามันก็จริงแล้วมึงโกรธอะไร
ก็ทันในเมื่อมันสิ้นศรัทธาในตัวผมแล้ว
อ่ะ
มันสิ้นความนับถือ ถ้ามึงแน่นะ
อ๋อใครต่อใคร
เอาเลย
เดี๋ยว เอาใครต่อใครใครอะไร เอ้า โอ้โห ที่บ้านกูก็มีมหกรรมอะไรกันละอีเป็ด
มาใครกับใครมากันไม่รู้
มาที่มาที่ตายแล้วความดันขึ้นมาสองมาสักฟังคำสองคำก่อนโอ้โอ้โอ้กูพอจะเดาได้แล้วพอจะเดาเรื่องออกแล้วแหม มาเยี่ยมใครจ๊ะฮะ มาทำไมกันเดี๋ยวแยะยัง ใครยังไม่ตายยังไม่ต้องมาเยี่ยมยามถามข่าวอะไรทั้งนั้นอะไร
บ้านเราคุณแม่
อยู่กับย่า
ครับคุณย่า
มึงไม่ต้องกลัวอยู่กับย่าทุกอย่างเรื่องเงียบ
เงียบ
เออเรื่องเงียบ
แขกเขามาบ้านคุณแม่ไม่ต้อนรับเขาแล้ว
อะไร ก็ไม่ได้บอกล่วงหน้าข้าก่อน
พระพิจิตรเขามา
ที่บ้านข้านะไม่ใช่ศาลาริมทางนึกจะมาก็มานึกจะไปก็ไปให้เธอ เอ๊ะข้าพอจะเดาได้เรื่องอะไรกันทำไมมันเรื่องอะไรกันเอาไปเรื่องว่างกกระหอนมันเห็น
มากันเยอะแยะไปหมดเลย
อันนี้คนเดียวนี่
มึงมาใกล้ๆแล้วก็เกิดเอื้อมอีเป๊ก
เออนี่นี่
เอาไม่ต้องเลย กูบอกกูอย่าอะไร
คุณแม่ คือว่าฉันมากับคุณพระเนี่ย
ทำไม
ก็อยากจะมาถาม
ถามเรื่องอะไรจ๊ะ
มันมีเรื่องนี่เจ้าคะ
เรื่องอะไรจ๊ะ
ก็ดูสิ ลูกสีมาลาของฉันน่ะถูกรังแก ถูกย่ำยีโดนตบตีซะดูสิ เนื้อตัวน่ะบอบช้ำไปหมดเลย
โอ้
แบบนี้อีฉันจะยอมได้ยังไงแล้วเจ้าคะ
แหม แม่คุณ
พอเถอะเจ้าค่ะ
แม่บุษบาใช่ไหมจ๊ะน่ะ แหม
จริงๆแล้วเรื่องวันนี้ก็ไม่น่ามาให้คุณหญิง
จะบอกว่า เรื่องผัวเมียเขาตีกันน่ะมันเป็นเรื่องธรรมชาตินี่ถ้าเป็นแม่บุษบามาคนเดียวฉันก็จะพอเข้าใจได้โอ้ยนี่คุณแพระวิจิตรเขาก็มาด้วยแหละ
ขอบคุณพระ
คุณพระครับ
จ้า นี่ยกกันมาทั้งโคตรเลยเหรอหมดหรือยังฮะ
อืม ไอ้เรื่องพันนี้ก็ไม่น่าถึงมือคุณหญิง
เรื่องแค่นี้ ทำไมไอ้แผนมึงทำไม
เรื่องแค่นี้โอ้
เรื่องแค่นี้ผัวเมียตีกันบ้านไหนเขาก็ตีกันทิพหอย
มันก็มีกันหมดนะเจ้าค่ะคุณหญิงเจ้าค่ะ
แต่มันมาก
อืมมันจะฟังดัน
ดิฉันคิดว่ามัน
เกินไป
หมดเลย
ไม่น่าจะเอาเรื่องมาถึงนี่หรอกไขแก้ไขได้ก็แก้ไขไป
ใช่ ถูก มึงโคตรถูกแหมเรื่องนิดเรื่องหน่อยทำกระหล่อนนี่ไม่เคยโดนผัวตีอย่างนั้นน่ะ
ตายแล้วคุณแม่
นั่นสิครับคุณย่า
มาพูดให้กูความดันขึ้นเปล่าๆไอ้อีเป็ก
พอเถอะเจ้าค่ะ
เดี๋ยว เอา อีเป็กเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวขอเวลานอก
เป็นอะไรเจ้า
ป้าปิกเป็นไรอ่ะ
อีเป็ก
นิ่งไปนะเจ้า
มึงแห่ทำไมเนี่ย อีเป็ก ตะบันหมากกูหายไปไหนเนี่ย
คุณหญิงจะทำอะไรก็คุยกับคนอื่นไปก่อนเจ้าค่ะ
แล้วทำไมกูจะต้องรอคิว กูอยากจะกินหมากเดี๋ยวนี้ให้กูทำอื่นทำไมกูต้อง อุ้ยอีปิ๊กมึงเป็นอะไร ไหน มาปั่นให้กูดูมึงดิ ไอ้ นี่ไหม โอ้โห อีปิ๊ก มึงไม่ต้องเอาอันนั้นมาตำให้กูกินอีกแล้วนะมึงหาแล้วละกู อืม
คุณหญิงจะพูดอย่างนี้ที่เจ้าค่ะ
มันผุดเข้าไปยังไงนั่นน่ะ
มันเผลอพุบเข้าไปอย่างน้อยมันก็เป็นผัวอีปิกนะเจ้าค่ะ
แหม สันดานไม่ดี
คุณย่าครับก็คุณพ่อนะสิ
แม่ เราไล่ตีกันมาทำไมมึงไล่ตีกันมาทำไม
ตามเป็นเด็กไม่ได้อ่ะมันจะเอาดาบฟ้าฟื้นคืนนะครับคุณย่าก็ให้มาแล้วจะเอาคืนได้ยังไงล่ะครับคุณย่า
อ่ะนี่ไง แหมมึงนี่นะเล่นเป็นเรื่องขายของ
คุณพ่อให้มาแล้วอ่ะ
ทำไมล่ะครับ
มึงให้มันแล้วไม่ได้หรือไง
ก็ในเมื่อมันไม่นับถือผม
แล้ว
ก็เอาดาบฟ้าปืน มาคืนผม
ผมไม่คืนหรอกครับ
แหม
ไม่จำเป็นต้องมีเอามา
คุณพ่อ
แหมรำคาญนี่ไม่อยากมึงมึงปัดของจากแม่แล้วมึงปัดของจากมือแม่แล้วมึงอันดานมึงฮะมึงตีลูก
ขอโทษแม่
ดูสิครับดูสิครับ
มึงใช่ไหม มึงตีลูกมึงมึงไม่กูยุ่งเอามากูตีลูกกูกูตีลูกกูมึงอย่าตีกูตีลูกกู
แม่ คุณแม่
กูตีลูกกู
แม่ฟังผมสิ
ก็กูตีลูกกูอ่ะ
ผมไม่ได้ตั้งใจอ่ะ ข้อสำคัญที่สุด แขกเขามา
เอาเหรอ
เขาก็มาให้ผม เพื่อต้องการคุย กับไอ้ไวและนี่ มันไม่ฟังผมเลยไม่ฟังไม่ว่ามันดูถูกผมอีกอะ
นี่สรุปว่าที่มึงโกรธเป็นฟืนเป็นไฟเนี่ย มึงอายเขาใช่ไหม ที่ลูกไม่ฟังมึงมึงอายมึงก็เลยโกรธน้อยนะมึงเอาเรื่องส่วนตัวมาเก็ต ไอ้ไว
ครับคุณย่า
ไหนไอ้ฝาฟืนฝาแฝงของมันเป็นไง
คุณย่า
หน้าตาไงไหมเอาไว้ยายดูไหม
เอาคืนมา
เอาคืนมาไป
ไหน
ยังเอาฝาฟืนฝาแฝงของมันอยู่ไหนรูปร่างเป็นไง
มา เฮ้ยเอามานี่สิ
เอาแล้วเออเห็นไหม
เฮ้ย
ไอ้ดู
ไม่รู้เรื่องเลย
โถ่เอ้ย
นี่ครับคุณย่า
แหมกูก็นะกับกูเนี่ยก็เมียนายทหาร หัวกูเนี่ยชื่อขุนไกร นะไอ้ดาบไอ้แดบเนี่ยกูก็เห็นมานักตอนนักแล้วไอ้ฟ้าฟื้นฟ้าแฝดเนี่ย แม่ ไหน โถ่เอ้ยไอ้ไว ไม่เห็นไม่ต้องอยากได้อยากแดดอะไรเลย แหมจะเฉือนตูดเฉือน
คุณย่าครับ
อืม
คุณย่าเงียบทำไมครับคุณย่า
ขอให้นั่งสมาธิสักแป๊บ
ทำไมครับคุณย่า
แม่เป็นไรอ่ะ
ฮะ
คุณแม่เป็นไร
ผู้หญิงเป็นอะไรเจ้าค่ะ
เป็นอะไรครับ
ไอ้แผน ปกติแล้วเนี่ย
คุณแม่
ตูดคนเนี่ยมันกี่ซีกวะ
ก็สองสิครับ
สองแล้วไงแล้ว
ครับคุณย่า
ทำไมตรงนี้มันมีเสี้ยววะ
คุณคุณย่าเอาดาบไป
อุ้ย ตายห่า ฟ้าฝืนฟ้าแฝด บาดตูดบาดก้นกูซะแล้ว
แม่
ฮะ
มันดาบฟ้าฟื้นผมอะ
อะไรละ
แม่ไปทำอย่างนั้นได้ยังไง
เนี่ย กูไม่เห็นมันจะดีตรงไหนเลยไอ้แผนไอ้ไอ้ไว้
อ่ะครับคุณย่า
ไม่ต้องกลัวถ้าอยากได้นะ
แก้วกิริยา
นี่อลันยิปเนี่ย ที่อยุธยาเนี่ย เป็นกิจการแฝงของย่าเอง เออเดี๋ยวย่าเอามือถือมึงเอาถือไปปุย
แต่ คุณย่าไม่ แต่คุณพ่อให้มาแล้วครับคุณย่า
เนี่ย โอ้ตายถือหนังหมาอย่าเข้าไปเอาไป
ปกติคุณแม่ ไม่เคยมีอาการอย่างนี้กับพี่นะ
ไม่เป็นไรป้า
เนี่ย
มันแปลกๆทุกคน
แล้วจะบอกให้เลยนะจ๊ะ
แบบนั่งเฉยป้า
วันนี้ไม่มีน้ำมีท่า ไม่มีอาหารให้กินนะจ๊ะ ผมไม่ได้แจ้งล่วงหน้าว่าจะมา แต่ว่าถ้าจำถึงจะมา ฉันก็ไม่ได้มีอะไรไว้รับรอง มาเองก็หากินเอง อ่ะอ้าวแม่เจ้าไฟฟ้า โอ้โหขึ้นเรือนมาก่อนเจ้าค่ะ ตายตายแม่คุณ
เนี่ยเออวันนี้กันหนอ
แม่ตูนหัว มันยืนทั้งเงียบเงียบอย่างนี้ล่ะเจ้าค่ะ
เจ้า
มีอะไรก็คุยกับย่าได้ อยากกินอาหารไทยไหมล่ะ อีปิกน้องตำน้ำพริกดีลองกินคนเหนือไม่ค่อยกินเผ็ดหรือ
คุณย่า อยากให้คุณย่าเนี่ยทานอาหารชาวเหนือมากกว่า
เดี๋ยวเดี๋ยวใคร
นี่ฝีมือแม่เจ้าสร้อยฟ้านี่สุดยอดเลย
โอ้ ยทำครัวเป็นด้วยเจ้าค่ะ
ใคร ใครอยากจะกินน้ำพริกอะไรเนี่ยเดี๋ยวอีปิกจำให้เจ้าค่ะ
ไอ้ไม่ต้องตำไม่แดกแล้วเลิกกูเลิกเด็ดขาด
จริงๆนะครับคุณย่าอาหารเมืองเหนือนี่สุดยอดเลยครับคุณย่า
อืม
อยากให้ลองทาน
ไอเนี่ยเห็นก็ว่า อร่อยนักหนาในลองระยาไม่เคย แคมหมูอ่ะ
อ่ะครับ
แคบหมูเจ้าเนี่ยเจ้า
อ๋อเขาเรียกแคบแคบหมูเหรอ
เจ้า
เออเอออ่ะเอายังไม่ไปกันอีกอะ
พูดจาคุณแม่
อะไร
ก็ผมสงสัยแล้ว
สงสัยเรื่องอะไรสงสัยอะไร
เดี๋ยว แป๊บหนึ่ง
ไอ้โหอีกก็โถอะไรอย่างนี้
แป๊บหนึ่ง
อืม
ขอเช็คหน่อย
แล้วอะไร
ขอเช็คนิดหนึ่ง ฮะ
อะไร ทำไมมึงเป็น Little Mermaid นะ
อ๋อ นี่โดนกับเขาเหมือนกันเหรอ
ไอ้บ้า
ฮะ
ไอ้บ้า มึงบ้าหรือเปล่ามึงนี่กล่าวหาแม่เนี่ย
โดนกับเขาเหมือนกันเหรอ
นี่มึงมึงว่าอะไรโดนโดนเดินเดิน ไอ้ห่านี่ถ้าโดนถ้ากูก็ไม่โวยวายหรอก แต่มันไม่ได้โดนนานแล้ว
แกกุริยา
บ้าแล้วมากล่าวหาว่ากูโดนโดนอะไรให้กูโดนกูก็ดีเลยนะ
นั่น คุณพ่อพูดอะไรก็ไม่รู้
คุณแม่เป็นด้วยอีกคน
คุณพ่อพูดอะไรไม่รู้ครับคุณย่า
ไม่รู้
โดนอะไรก็ไม่รู้
หาว่าย่าโดนแล้วย่าเนี่ยก็อยากจะโดนเหมือนกันมันก็ไม่ได้โดน
<laughs> แดงหมดแล้วไม่โดนแล้วนะครับคุณย่า
วาย
มันแดงไปหมดแล้วครับ
เดี๋ยวอยู่คนละข้างเลยอะไร
แม่ครับ ยังไงพระพิจิตร กับคุณหญิงบุษบาเข้ามาบ้านเรา
แล้วทำไม
ก็ต้อนรับขับสู้เขาหน่อยนะ
อู้ตาย
ทำไมไม่
วาย
แขกเข้ามาไกล
กลับมันไปสักทีก็ไม่รู้
นี่บ้านนะบ้านฉันนะจ๊ะไม่ใช่โมเต็นนะจ๊ะ นะนึกอยากจะเข้าอยากจะออกก็ยกโคตรกันมาถึงขนาดนี้ไปอยากไปไหนก็ไปอยากกินอะไรก็ไปหาและหาเอาเอง
หิวข้าวแย่
ที่นี่ไม่มีที่ต้อนรับใครทั้งสิ้น แล้วกูบอกกันไว้ก่อนเลยนะไอ้แผน พวกมึงเนี่ย มายังไง ไปอย่างนั้น ยกโคตรกลับที่ติดบ้านเมืองมึงไปเลย
แม่
ไป หาน้ำร้อนมาลาดหัวกระไดกูด้วย ล้างสวย ไปเห็นไหมจ้าไป
คุณแม่ ไปนะเจ้า
ไปเถอะจ้ะแม่เจ้า
หิวแล้ว
แม่
สร้อยฟ้า
ใช่ไหมเจ้า
ครับ
ไปครับคุณย่า
ไปไปไปอยู่กับกู
ไปไปนะเว้ยไป
เกลอ
คุณแผน
ฉันต้องขอโทษ แทนแม่ฉันด้วย ฉันรู้แล้ว สาเหตุมันมาจากอะไร แต่ขอเวลาฉันหน่อย ของนี่มันแรง ยากจริงๆขอเวลาฉันหน่อยนะ และฉันจะจัดการเรื่องนี้ให้พระพิจิตร
คุณแผนเพื่อน คำทุกคำที่เพื่อนกล่าวมานั้นเป็นความจริง เราเข้าใจแล้ว ว่าตอนนี้นะคงจะเกิดเรื่องไม่ดีขึ้นกับบ้านของเพื่อน แต่เอาเถอะ ถึงยังไงก็แล้วแต่ ความสัมพันธ์ของเราทั้งสองคน ก็ขอให้มันคงไว้ซึ่งกันและกัน เราเข้าใจแล้วเพื่อน
ขอบใจมากนะ โอกาสหน้าถ้ามี หวังว่าเรา คงได้พบกันอีก โชคดี สาย
ศรีมาลา หยุดร้องไห้ ไม่ต้องเสียใจแล้วนะลูกนะ ลูกยังมีพ่อกับแม่ ในเมื่อที่นี่อยู่ไม่ได้ ก็กลับบ้านเรานะลูกนะ กลับบ้านเราลูก
คุณแม่เจ้าค่ะ คุณแม่จะให้ลูกทิ้งพี่ไหวไปได้อย่างไร ที่พี่ไหวเขาไม่เหมือนเดิม เพราะว่าตอนนี้ พี่ไหวเขาป่วย ถ้าหากว่าไม่มีลูกแล้ว ใครจะคอยดูแลพี่ไหวหรือเจ้าคะ ลูกทิ้งพี่ไหวไม่ได้จริงๆ
สีมาลา
ก็ใช้ลูกเถอะเจ้าค่ะ
ถ้าหากว่าลูกไม่กลับไปกับพ่อกับแม่ ลูกแน่ใจเหรอลูก ว่าลูกจะอยู่ที่นี่ได้ ถ้าเขารังแกลูกอีกใครจะช่วย พ่อกับแม่คงกินไม่ได้นอนไม่หลับ ถ้าหากว่าลูกไม่กลับไปด้วย
บ้า
คุณพี่ ดิฉันเป็นห่วงลูกเหลือเกิน
อย่าพูดเช่นนั้นเลย พ่อเข้าใจเจ้านะลูกศรีมาลา ว่าเจ้าน่ะรักไอ้ไว้ ถ้าเช่นนั้น เจ้าก็อยู่ที่นี่ อยู่ดูแลผัวของเจ้าให้ดีนะลูก ถ้ามันไม่ไหวจริงๆนะลูก ก็ให้คนเดินทางไปพิจิตร ไปบอกกับพ่อ ถึงวันนั้น เจ้ากลับไปอยู่กับพ่อที่พิจิตรนะลูก
เจ้าเมื่อการ ต้องก่อยมองพวกหมอน้อย ต้องนึก หัวใจเริ่มสอ อยากก่อศึก ใจก็เหิมฮึก ห้าวหาญ เจดีย์สามองค์ คงต้องโอนเอ็นสั่งแบบเน้นๆมอน้อยทำงานให้ดี อย่าให้มีปมด้อยใครก็ อย่าคอยคัดค้าน
ความคิดมีเชา ตัวเราไม่ช้า
เตรียมพร้อมนะ
จะบุก ไปซา ท้าสู้ ชาวมอญมีดีให้มันนี้คอยดู จะบุกรวมสู่ พระสาร เราคอยสอดแนมหาช่อง แล้วคอย คอยส่องรู้ทางต้องคอยระแวดระวัง อย่าให้แผนพังถูกพาน
เมื่อคุณแผนไม่อยู่กูจะเป็นใหญ่
ขอบใจน้องพี่
ดังแผนวางไว้ ดังว่า กูจะ ประเคนจะเข็นจะฆ่า ยึดบ้าน เมืองมาดังมัน จะฆ่าไอและอียึดเจดีย์สามองค์ดังที่ ประสงค์ ให้ทราบ พวกเรา จัดเตรียมกองทัพ พวกมันต้องยับ ทั่วยาน
ทั้งสาม วันนี้พี่น้อง
ชื่อเสียงต้องก้อง เมืองการ
ท่านพี่ พวกเราชาวมอญน้อย ก็อยู่แบบไร้ตัวตนมานานวันนี้เป็นโอกาสดี เพราะว่าพ่อเมืองการหรือพ่อขุนแผนไม่อยู่ เราจะต้องรวบรวมไพร่พลชาวมอญน้อยเพื่อบุกเข้าตีด่านเจดีย์สามองค์
ใช่แล้วท่านพี่ และด้วยตอนนี้ กองกำลังที่เราซ่องสุมเอาไว้ ทุกคนนั้นก็พร้อมรอแค่เพียงคำสั่งจากท่านพี่เพียงคนเดียวเท่านั้น
ใช่
ขอบใจมากนะน้องทั้งสองของพี่ ทุกคนชาวมอน้อยฟังคำเราให้ดี ขออีกเพียงอึดใจเดียว ร่วมมือร่วมแรง ถ้าทุกคนเห็นพร้อมต้องกัน วันนี้ เดินทาง ยึดเจดีย์สามองค์มาเป็นกรรมสิทธิ์ของพวกมอน้อยให้จงได้
ได้เลยท่านพี่
ครับท่านพี่
วางแผนเอาเข้าไว้เออได้เวลา ชาวมอน้อย มุ่งหน้าเออเออเออ จัดกองทัพ ให้เพียบพร้อมนะน้องพี่ การครั้งนี้ต้องสำเร็จอย่างเดียวห้ามพลาด
ครับท่านพี่ท่านพี่ไม่ต้องเป็นห่วง ยังไงพวกเราต้องนำชัยชนะกลับมาให้จงได้
เราคอยสอดแนมเข้าเมืองการเอิงเอยด้วยกำชับ
ทั้งซ้ายขวา คอยขยับ เออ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 ตีทัพ ไทย
ไป ชาวมอญ บุกไว้
เฮ้ยฆ่ามันทุกคนไป
บุกเว้ยชาวมัน ไป
น้ำเราขุนพันเพื่อนฉัน ขุนผาด มารับ ใช้ชาติ ราชัน ทุกก้าวย่างคอยตรวจการชาวมอญคัดค้านข่มขี่ จะออกไล่ล่าใครมาลุกลานจะปกป้อง เมืองการบุรี
มีทหารรุ่นจิ๋วด้วย
ฝึกไว้ภายภาคหน้าจะได้เก่ง
หนูโนเกีย อเนกลาภ มาขอ ความเมตตา ขอกราบคุณนาย คุณนา โปรดเวทนาหน่อยหนอ หนูอยากได้เงินซื้อบ้านสักล้านสองล้าน ก็พอ
โอ้โห
เก่งมากน้องพี่
สวัสดีครับพี่
ไหว้พระเถอะน้อง
ถ้าลำดาบจะทิ่มลูกกระตามึงอยู่แล้ว
นี่เป็นไงบ้างเพื่อน
โอ้โห
เราได้รับคำสั่ง จากท่านพ่อเมืองการหรือว่าพ่อขุนแผน
ใช่
ให้มาอยู่ที่นี่ปกป้องเมืองการบุรีหรือว่าด้านด่านเจดีย์สามองค์
ถูกต้อง
บูบรูท Whitening Underarm Cream ครีมดูแลผิวใต้วงแขน สูตรไม่มีสีสังเคราะห์และสารพาราเบน ช่วยบำรุงผิวใต้วงแขนของคุณ สนใจสั่งซื้อสินค้าติดต่อได้ที่หมายเลข ศูนย์ แปด เก้า สอง ศูนย์ ศูนย์ เก้า เก้า แปด แปด